แพทริเซีย แท็กทีม น้องเอลิเซีย นุ่งทูพีซลงสระว่ายน้ำงานนี้บอกเลยว่าโซคิไว้แพ็คคู่สุดๆ น่ารักจ้ำม่ำน่าหลงขึ้นทุกวัน แพทริเซียกู๊ด แท็กทีม น้องเอลิเซีย นุ่งทูพีซลงสระว่ายน้ำครั้งแรกงานนี้บอกเลยว่าโซคิไว้แพ็คคู่สุดๆ ต้องบอกว่าน่ารักน่าหลงขึ้นทุกวันจริงๆเลยสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาว แพทริเซียกู๊ด และโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่เผลอแป๊บๆตอนนี้ก็น่ารักจ้ำม่ำอายุได้ 5 เดือนกว่าแล้ว ล่าสุด วันที่ 3 ธันวาคม 2566 แพทริเซียก็ได้เสิร์ฟความน่ารักแพ็คคู่กับลูกสาวสุดที่รัก ในชุดว่ายน้ำแบบวันพีซมาแจกความน่ารักสดใสด้วยการเล่นน้ำในสระว่ายน้ำ แถมบางจังหวะหนูน้อยเอลิเซียก็ยังแอบชิมน้ำจากสระเบาๆ เรียกรอยยิ้มเอ็นดูจากคุณแม่คนสวยไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว พร้อมกันนี้สาวแพทริเซียก็ยังได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า Alicia's First Swim เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปาโนเตอาลิเซีย ท่ามกลางเหล่าแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ชมความโซคิไว้แบบแพ็คคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว